วันนี้มีซ้อมรำต่อตอนเย็นน่ะเลิกกี่โมงเดี๋ยวไลน์บอกนะมารอรับด้วย
สั่งเก่งจังเว้ย ฮะ
นี่ ได้ครับพี่สาวคนสวย
โอ้ยสวยตายอ่ะ ทำไม เฮ้ยฟ้า
นี่ไงนี่ไงนี่คนนี้แหละ
ใคร
ก็เด็กใหม่ไง ถูกย้ายมาเพราะว่าพ่อทำโทษ
ฮะ
เมื่อก่อนเห็นว่าเรียนโรงเรียนหรูเลยนะแต่ไม่รู้ไปทำอะไรมาพ่อก็เลยย้ายให้มาเลยที่นี่
แล้วไงอ่ะ ทำไม เดี๋ยวนี้โรงเรียนเรามันง่อยถึงขั้นเป็นจุดทำโทษอะไรอย่างนี้แล้วหรอ แล้วดูมันขับรถในโรงเรียนดิในโรงเรียนขับรถมีไง
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น
แล้วไม่เห็นมันขับยังไง
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ใจเย็นอยู่เว้ย
ฮิรัน ฮิรันใช่ไหม
สวัสดีครับ
โรงเรียนของเรายินดีต้อนรับนะ
ขอบคุณครับ อันนี้ จดหมายครับคุณพ่อฝากมาให้แล้วก็ฝากขอโทษที่ท่านยังไม่มีเวลามาพบครับ
ไม่เป็นไรเลย คุณพ่องานเยอะขนาดนั้นก็ต้องยุ่งเป็นธรรมดา
ครับ
มาตามครูมา
ครับ
แบบนี้สองมาตรฐานนะครับครู ขับรถมาก็ได้ จอดที่จอดรถครูก็ได้อย่างนี้คืออะไร
นี่ พอแล้วไปเรียน
เฮ้ยอะไรวะ
ไปเร็ว
ไอคนที่เดินตามมันนะแม่งมาจากโรงเรียนเก่าเลยนะเว้ย มีคนบอกว่าพ่อแม่งจ้างให้ออกตามลูกมันมามึงคิดดู เดินสลอเลยมึง แถมสาวๆกรี๊ดอีกนั่นนั่นนั่นพี่มึงอะ ตัวกรี๊ดนำเลยไหนนะปะ
นั่นนี่ไหม
พี่มีมึง
มันชื่อใต้หล้า เด็กม.5 กูได้ข่าวว่าแม่งใช้ได้เลย